ดีครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เป็นไลฟ์ครั้งแรกของผมเลยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร stream เหรอ <laughs> ก็ไม่เคยนะครับที่มาไลฟ์สดในช่อง YouTube นะ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ ไลฟ์ใน YouTube นะครับ ขอทักทายเพื่อนๆนะครับผม นะครับ ทักทายกันหน่อยนะครับ ตั้งแต่ทำคลิป สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ คุณโฮมฮัก Channel นะครับ ขอบคุณมากครับผม <laughs> เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่เข้ามาไลฟ์สดใน YouTube นะทำช่องมาก็ปีกว่าแล้วนะครับ ทำช่องมาก็ปีเศษๆนะครับ ก็102กว่าคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ มีประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้นะครับ ครั้งแรกนะที่ผมได้ทำการไลฟ์สดก็จะมาพูดคุย นะครับ ในเรื่องทั่วไปนะครับ ของช่องของผมเนาะนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจ
โอเค โอเค โอเค
ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงไหมครับ
โอเคครับ ทดสอบแล้ว <laughs> พอได้ยินเสียงนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็พูดคุยไม่นานนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อ๋อ ยังเลยครับ ยังไม่ได้ถึงตามเกณฑ์เขาเลยครับ ยังเลยครับ ยังไม่ถึงตามเกณฑ์เขาเลยครับ ก็ ต้องเร่งมือหน่อยครับ เพราะว่าห่างเหินไปนานเหมือนกันช่วงนี้ก็ จริงๆช่องของผมนี่เป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ เป็นการท่องเที่ยว เป็นการเดินทางนะครับ แคมปิ้ง กางเต็นท์ นะครับ แล้วก็ไปรีวิวรีสอร์ทบรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็ ทำกับข้าวด้วย ทำไม่เป็นหรอกครับ แต่ว่า <laughs> ก็ ชอบทำนะ เป็นกับข้าว เป็นกับแกล้มก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณครับ ก็เช่นกันนะครับ คุณโฮมฮัก Channel นะครับ ก็สู้ต่อไปเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้พูดคุยไม่นานนะครับ เป็นการทดสอบด้วยครับว่า เขาไลฟ์สดกันยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยจะมีเรื่องราวมาพูดคุยกันมากกว่านี้ วันนี้ก็ครั้งแรกด้วยล่ะ ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเยอะนะครับ ก็ขอแนะนำตัวแนะนำช่องนะครับ ผมชื่อเล่นชื่อหนุ่ยนะครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยนะครับ ก็ เป็นคนอุบลนะครับ ก็มาทำงานนะครับ ที่กรุงเทพตั้งแต่เรียนจบนั่นแหละนะครับ ก็เพิ่งได้เริ่มเปิดช่องได้ประมาณปีกว่าๆเอง นะครับ เริ่มเปิดช่องประมาณปี 19 ปลายปีนะครับ คลิปแรกที่ลงก็เป็นคลิปที่ไปเที่ยวเวียดนามนะครับกับคณะนะครับ ก็ลงได้สองคลิปเลยนะครับ หลังจากนั้นมาก็ ไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับไปบ้านน้องๆนะครับก็ได้ ถ่ายทำ บรรยากาศนะครับ เนี่ย <laughs> ชื่อหนุ่ยเหมือนกันแหละครับผม <laughs> ครับ ก็ได้เริ่มถ่ายทำที่จริงเนี่ยผมเป็นคนชอบเที่ยวนะธรรมชาติเที่ยวมาเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนั้นเราไม่มีโอกาสได้ทำช่อง ถ่ายเก็บภาพนิ่งเนาะ นะครับเก็บภาพนิ่งไว้แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำช่อง YouTube นะครับก็มาคิดเมื่อ โอ้ก็เที่ยวมาหลายที่เลยแต่ว่าเสียดายมากนะครับเพิ่งได้เก็บเป็นวิดีโอไว้ไม่กี่ปี ก็ได้ลงมานี่แหละนะครับจริงๆเที่ยวเยอะมากเลยนะครับไปเที่ยวท่องเที่ยวธรรมชาติกางเต็นท์ อะไรพวกนี้นะครับถ้าทำเป็นวิดีโอตอนนั้นก็คงได้หลายคลิปกว่านี้แล้วนะครับ <laughs> เสียดายมากก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องตามเก็บนะครับตามเก็บ บรรยากาศที่เที่ยวต่างๆที่เราไปเที่ยวมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เก็บเป็นวิดีโอไว้นะครับก็จะพยายามไปเที่ยว ให้เพื่อนๆได้ชมเนาะบรรยากาศต่างๆนะครับเป็นยังไงนะแต่ช่วงนี้ก็ยังเดินทางไม่ค่อยได้นะครับยังไม่สะดวกเขาก็กลัวคนต่างจังหวัดก็กลัวคนแถวนี้แหละคนกรุงเทพแถวปริมณฑลที่มัน ระบาดเยอะหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ผมได้มีโอกาสได้ไปฉีดนะครับ วัคซีนเข็มแรกมานะครับ ฉีดมาเมื่อเสร็จเมื่อมันเกือบเที่ยงเลยนะครับอาการก็ปกติดีนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็อด เลิกลดบางอย่างที่หมอแนะนำนะครับก่อนหลัง 2-3 วันอะไรประมาณนี้นะครับ แอลกอฮอล์ก็ไม่ได้กินเลยนะ2 วันเนี่ยครับทั้งก่อนแล้วก็ทั้งหลังนะครับ หลังก็ต้องงดวันนี้ก็งดนะครับรวมๆแล้วก็ขั้นต่ำก็5 วันนะครับไม่ได้ดิ้งเลยนะครับ เปรี้ยวปากเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ก็โอเคครับเพื่อเป็นการนะครับให้ร่างกายมันเฟรชมันสดชื่นนะครับในการรับ วัคซีนนะครับผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ประมาณนี้แหละทักทายกันนิดๆหน่อยๆนะครับ5 นาทีกว่าแล้วแป๊บเดียว <laughs> ไม่อยากรบกวนเวลาเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามไปเยี่ยมเพื่อนๆที่บ้าน เพื่อนๆนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เท่าที่จะมีเวลานะครับในการที่จะไปเยี่ยมชมนะครับไป จริงๆผมก็ โอ้เห็นเพื่อนๆทำคลิปเนี่ยโอ้ทำได้ ยอดเยี่ยมหลายคนเลยนะครับเป็นคลิปที่น่าติดตามมากนะครับก็เป็นคลิปที่ดีด้วยนะครับคลิปที่ภาพที่สวยงามธรรมชาติทุ่งนาอาหารการกินทำกับข้าวเก่งๆกันทั้งนั้นเลยครับผมก็ทำกับข้าวไม่เป็นนะบางทีผมก็อาศัยลอกเลียนแบบจากคลิปเพื่อนๆนั่นแหละครับจากคลิปเพื่อนๆที่ติดตามนะครับที่ได้รับชมนะครับก็ได้ถือโอกาส มาลองทำดูบ้างอร่อยไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็น กับแก้มไปแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับพี่อีสานบ้านกกขานะครับ สู้ๆนะครับผมเดี๋ยวก็ พยายามลง <laughs> ขอคุณฮันนี่อ๋อสบายดีนะครับวันนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะช่วงนี้ก็งดหน่อยนะครับ 4-5 วัน <laughs> คุณฮันนี่คุณน้ำผึ้งนะครับโอ้เพื่อนๆกันเลยนะครับเข้ามาทักทายนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็งดนะงด drink หน่อยนะช่วงนี้นะครับ <laughs> สู้ๆเหมือนกันนะครับคุณอีสานบ้านโกขาคุณโฮมฮัก Channel นะครับสู้ๆต่อไปนะพยายามลงบ่อยๆผมก็พยายามลงบ่อยๆช่วงนี้นะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยก็ลงไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผมคุณฮันนี่นะครับ ก็เพิ่งเข็มแรกนะเสร็จไปเมื่อเกือบเที่ยงเลยนะครับชิวๆครับชิวๆสบายๆนะครับ ก็เดี๋ยว จบคลิปนี้ก็จบไลฟ์นี้ผมก็จะเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อนๆเนาะนะครับเข้าไปทักทายกันนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับเป็นไลฟ์แรกของผมใน YouTube เลยนะทำมาปีเศษๆเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับมาทดลองดูว่าภาพมันเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงสรุปก็ถือว่าโอเคเนาะครับก็ งั้นก็ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีราตรีสวัสดิ์ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะนอนแล้วล่ะนะครับเพิ่งฉีดวัคซีนมาได้พักผ่อนหน่อยสักหน่อยนึง อุ้ยเดี๋ยวที่บ้าน <laughs> รอก่อนครับรอก่อน นะครับรอก่อนสัก 2-3 วันนะ <laughs> รอก่อนนะครับให้ร่างกายมัน fresh ก่อนนะช่วงเพิ่งฉีดวัคซีนมาใหม่ๆนะครับเดี๋ยวรอสักวัน2วันก่อนนะครับโอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้ ช่องอ๋อคุณอีหยังเนาะอีหยังเนาะ Channel สวัสดีครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขอ จบคลิปสั้นๆไลฟ์สั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เขาปิดตรงไหนเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ปิดไม่เป็นเลยครับเนี่ยปิดยังไงอ๋อ <laughs> อ๋อ ใช่ไหมโอเค